ฮัลโหลสวัสดีนะคะ ลูกค้าอ่ะวันนี้มานำเสนอนะคะ อ่าเสาไม้สักทองเก่านะคะ หน้าหกนะคะ นะคะ สวยๆเลยนะคะ ลูกค้า อ่านี่นะคะ หน้าหกนะคะ นี่นะคะ หน้าหกนะคะ สวยๆเลยนะคะ ลูกค้านะคะ หน้าหกยาวสามเมตรยี่สิบนะคะ มีแปดต้นนะคะ นี่นะคะ ลูกค้ามีแปดต้นนะคะ แล้วก็จะมีหน้าสี่นะคะ หน้าสี่อีก เจ็ดต้นนะคะ หน้าสี่อีกเจ็ดต้นสวยๆเลยนะคะ ยาวสามเมตรนะคะ ลูกค้า ชุดนี้นิชาจะเหมานะคะ เหมารวม สองหมื่นบาทนะคะ ลูกค้า สองหมื่นก็จะตกต้นละพันกว่าบาทนะคะ ลูกค้าเนาะ หน้าหกต้นละพันกว่าบาทนะคะ
ไปเลย
ถูกๆกันเลยนะคะ ทั้งหมดสิบห้าต้นนะคะ อ่า ท่านใดสนใจก็ทักนิชามาได้นะคะสำหรับเสาสักทองนะคะ
ตันเป่าถังหน่อย
ศูนย์หกสี่ศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่งหนึ่งเก้าเก้านะคะ ลูกค้านะคะ นะคะ ทักมาได้นะคะ
เยอะแยะ
อ่า
เออ เออ
ราคาไม่ราคาถ้าเป็นวันนี้นะคะ วันนี้ วันนี้เราส่งฟรีนะคะ วันนี้ถ้าทางผ่านกำแพงเพชรถึงกรุงเทพนะคะ เฉพาะวันนี้นะคะ ถ้าวันอื่นน่ะ ลูกค้าต้องต้อง จ่ายค่าขนส่งเองนะคะ ลูกค้านะคะ วันนี้รีบๆหน่อยนะคะ ลูกค้านะคะ